สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะไปไหนกันดี
เราจะเดินทาง ไป ไหน
อ้าวถามโชเฟอร์
โชเฟอร์
ไปตัวเมืองเชียงใหม่
ไปไหนนะ
ตัวเมืองเชียงใหม่ โรงแรมเลนาวิว ณ.พระสิงห์
อันนี้เป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ คุณวิกันดา ทำไมก็
ใช่
ฮะ
ใช่
ไหนมึงแปรงฟันไม่ได้ยิ้มดิ
กินข้าวอิ่มแล้วกลับบ้านเอ้ยไม่ใช่กลับไปนอนโรงแรม อิ่มไหมลูก
มาคุยกับพ่อหน่อยสิเขาสัมภาษณ์น่ะ
เห็นไหม กลับมาถึงแล้วที่พัก เลอนาวิว ณ.พระสิงห์ ที่จอดรถไม่มีเหมือนเดิมมั้ง แต่ว่าคันนี้จะออก โรงแรมเลอนาวิว ณ.พระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มานอนพักคืนหนึ่ง ตื่นเช้ามาแล้วรอไป ใส่บาตรอยู่ แต่ว่าน่าจะไม่ทันพระแล้วล่ะ พระฉันเสร็จแล้วตอนนี้ HRV จอดหน้าโรงแรมเลย มาแล้ว จ้ะ ซื้อหมู สามชั้นทอดน้ำปลา
อันนั้นมันคืออะไรนะยำอะไร
ยำ
อะไร ใส่น้ำปลา ปูนี่ใส่ก็เคี่ยวไปได้
อะไร แคบหมู
ตำมะม่วงเมืองเจ้า
ที่ไส้อั่ว
ต้มเจ้านี่เป็นมะม่วงโชคชนะ
ขายดีๆนะครับ
ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลเจ้า
หิวข้าวก็เลยต้องกลับมากินข้าวเช้าที่โรงแรมก่อน ยังไม่ไป ขับรถกลับมาที่สามแยกวัดพระสิงห์ เมื่อคืนนี้ตรงนี้จะเป็น ถนนคนเดินนะลูกจำได้ปะ เอ้ยดูอีกแล้ว
เหมือนตัวเองเหมือนตัวไม่รู้
อ๋อ บอกว่ารู้ ไปกินข้าวที่โรงแรมก่อน พอกินได้ไหมเมนูนี้ เมนู American breakfast ไข่ดาว กินเข้าไป อยากกินอาหารโรงแรม American breakfast มีไข่ดาวแต่ก็ไม่กิน อันนี้มีผักแต่ก็ไม่กิน อันนี้ขนมปังแบบไม่ไหม้ ในที่สุดก็เรียบร้อย เมื่อเช้าวันนี้ ปิดท้ายด้วยขนมปังช็อกโกแลตครับ แล้วก็ กาแฟ อิ่มแล้ว